่ันสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้วันที่บันทึกเป็นวันที่7ตุลาคม2,527วันนี้ก็คงจะบันทึกตอนปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงตัดว่าการปฏิบัติเข้าถึงความดีตอนนี้เป็นด้านของกระเปลือกสำหรับตอนที่เป็นกระพีบรรดาท่านทั้งหลาย พระก็ดีคารวสาก็ดีโปรดทราบว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานและทำความดีในพระพุทธศาสนาจงอย่าเหยียดย้ำกับพี่ถ้าความดีขั้นกับพี่ของท่านไม่มีความดีขั้นเปลือกของท่านก็ไม่มีเหมือนกันฉะนั้นระบบการปฏิบัติขอบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาเพื่อนบิณฑุสมณีทั้งหลาย <c oughs> ให้สนใจตอนกับพี่ให้มากว่าเกี่ยวกับกําลังใจขมันดาแต่พุทธบริษัทจะเข้าถึงความดีและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งตอนใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตัดว่าเป็นอุปกิเลสหรือว่าการปฏิบัติที่ไร้ผลขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน <c oughs> จงวียามยึดละอย่างนั้นเด็กขาดถ้ามันละไม่ได้จริงๆก็ยับยั้งไว้แค่ในใจค่อยๆปลดไปหลังจากนั้นก็มาดูปฏิปทามีองค์สมเด็จรรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำด้านความดีถึงกับพีแล้วก็สำรวจตัวเองว่าเรายูที่อยู่ในพระพุทธศาสนา <c oughs> ความดีที่เราปฏิบัติมานี่ถึงสเก็ดความดีของวุทธศาสนาแล้วหรือยังถ้าขั้นสเก็ดเรายังเอาดีไม่ได้ความดีต่อไปก็ยังไม่มีกับเราดั <c oughs> างนั้นในฐานะที่ป็นท่านทั้งหลายเป็นสาวกขออองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า <c oughs> ก็จงอย่าคิดว่าเราจะทำวันเดียวสำเร็จค่อยๆทำไป สิ่งไหนบกพร่องก็พยายามระง,งับสิ่งนั้นถ้าตั้งใจว่าเราจะไม่ทำสิ่งนั้นต่อไปวันหลังมันอาจจะลืมอาจจะเผลอเผลอคิดมันได้ก็คิดว่าต่อนี้ไปเราจะไม่ทำอย่างนั้น <c oughs> ให้ถือไปดิฐาทัาบัรมีให้ทรงตัวเรามีสัจจะบรมี <c oughs> แล้วก็จงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แบบเวลาจะพูดเวลาจะทำหรือเวลาจะคิด ก็คิดใครควรเสียก่อนว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดีที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปาการปฏิบัติล้มเหลวยปฏิปทาแรกและปฏิปทาตอนที่สองเป็นการปฏิบัติตรงกับความดีแต่ว่าใช้กําลังใจไม่ถูกต้องเกาะตัวเกินไปหวังลาบสกาละเกินไปหวังชื่อเสียงเกินไปมีมีอารมณ์าฉาทิ่ยายบุคคลอื่นมากเกินไป รวมความว่าทนงตัวมากเกินไปในใช้ไม่ได้วันนี้คอแย่เต็มที <c oughs> สำหรับตอนนี้ไปก็จะขอนำเอาทุมบริการสูตรในด้านกพี่มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามที่พระเจ้าท่านทรงตรัสแต่งกล่าวว่านีโครทปรีพาชกกราบทูลว่าอันนี้เป็นหน้า35ในทุมบริการสูตรพระไตวิฎดกเล็ม11 <c oughs> นี่ครานี่คทับรีพาชกกราบทุนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการหน่ายบาปด้วยตะบะเป็นกริยาที่ถึงยอดและถึงแก่นด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่ะขอประธานบริกาศขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ข้าพระองค์ถึงยอดถึงแก่นแห่งการหน่ายบาป้วยเิอพระเจ้าค่ะ อันนี้นิโครทบริพาชกท่านขอพระพุทธเจ้าเทศนและแสดงพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการสังวรสี่ประการนั้นเป็นเช่นไหนท่านตรัสว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ใช้บุคคลอื่นฆ่าสัตว์เมื่อบุคคลอื่นฆ่าสัตว์แล้วเป็นผู้ไม่ดีใจสองไม่เอาสิ่งของของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้และก็ไม่ใช้ผู้อื่นเถือสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เมื่อผู้อื่นเถือสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้แล้วก็ไม่ดีใจสามไม่พูดเท็จ ไม่ใช้บุคคลอื่นให้พูดเท็จเมื่อผู้อื่นพูดเท็จแล้วก็เป็นผู้ไม่ดีใจ 4. ไม่เสพกามมกามคุณไม่ใช้บุคคลอื่นเสพกามคุณเมื่อผู้อื่นเสพการามคุณแล้วเป็นผู้ไม่ดีใจ <c oughs> แล้วทรงตัดต่อไปว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตะบะ เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสีประการคําว่าสังวรน,นี้ได้แก่การระวังนะอย่างนี้มาดูก่อนน้ครูทะเพราะว่าบุคคลผู้มีตบะเป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสีประการข้อที่จะกล่าวต่อไปนี้จึงเป็นลักษณะของเขาเพราะว่าเป็นผู้มีตบะเขารักษายิ่งซึ่งศีล ไม่เวียนมาเพื <hi> ่อเพศอันเลวสามเขาเสพเสษสนะอันสงัดคือป่าคนไม้ภูเขาสอกเขาถ้ำภูเขาป่าช้าป่าชัดในที่แจ้งลมฟางและก็ในปัดในเวลาฉันปัดชาพักคือฉันอาหารเสร็จหรือกินข้าวเสร็จ เขากลับจากบินาบัตแล้วนั่งคู่บันลังตั้งกายให้ตรงตำรงจิตไว้เฉพาะหน้าเขาละความเพ่งเล็งในโลกเสียแล้วมีใจปราศจากการเพ่งเล็งย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากการเพ่งเล็งได้แล้วก็ละความปทุสร้ายคือพยาบาท ไม่พยาบาทมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความปทุษร้ายคือพยาบาทได้ละถีนมิทัตแล้วเป็นผู้ปราศจากถีนมิทัะมีความกำหนัดหมายอยู่ในที่แสงสว่างมีสติสัมปัญญะอยู่ย่อมชำระจิต ให้บริสุทธิ์จากทีนมิทะได้ละอุทจักกุจกจัเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบณภายในอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทจักกุจกจัได้ละวิจิกิจฉาเป็นผู้ข้างวิจิกิจฉาไม่มีความสงสัยในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉาได้ เขาละนิวรณ์ห้าเหล่านี้เป็นอุปกิเลสแห่งใจที่ทําให้ปัญญาถอยหลังมีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปในทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่รวมความว่าในทิศทั้งปวงเ <c oughs> ขาเปิดกระดาษนิดหนึ่งในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยเมตตา <c oughs> อันไปโบนถึงความเป็นใหญ่ หาประมาณไม่ได้เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบด้วยกรุณาแผ่ตลอดไปในทิศที่อยู่ที่ทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกันตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว ทั่วสัตว์ทุกเราในที่ทุกสถานด้วยใจยประกอบด้วยกรุณาอันไพ่บูรณ์ถึงความเป็นใหญ่หับประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีการเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบไปด้วยมุทิตาทุตาเขามีใจประกอบไปด้วยมมทิตาแผ่ไปตลอดทิศหน่งอยู่ทิศที่สองที่สามที่ส,สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลก <c oughs> สัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจอันประกอบด้วยมุทิตาอันไพบูรณ์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ <c oughs> ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบดูเบกขาแผ่ไปในที่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแพ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจอันประกอบด้วยเบกขาอันไพ่บู์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณมิได้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่และพระองค์ก็ทรงตัดถามนิโครธาว่านิโครธาท่านอย่าสำคัญความข้อน,นี้เป็ชนไหน ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นี่ครทัพรีพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยความเพียรบริสุทธิ์แน่แท้ไม่บริสุทธิ์ก็หาไม่ได้ <c oughs> เขายืนยันว่าบริสุทธิ์แน่ถึงแก่นแน่เป็นกริยาที่ถึงยอดและถึงแกน่นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนนิโครทะ การนายบาปดุตบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้เป็นกิิยาที่ถึงยอดและถึงแก่นก็หาไม่ได้ที่แท้แล้วก็เป็นกิิยาที่ถึงเปลือกเท่านั้นสําหรับข้ษเศหน้านี้ก็จะขอว่ากันแค่เปลือกจะขอยย้อนปฏิบัาให้เพื่อบรรดาความเข้าใจของบรรดาท่านพุทธบ,บริษัทเพราะว่าการปฏิบัติเพื่กรรมฐานมีความสําคัญ คือการทําความดีในพระพุทธศาสนานี่สสำคัญที่กะพีและปฏิเนี่ยพระโทษอ่าำคัญที่เสเก็ตแล้วก็เปลือกถ้าเสเกตด,ดีแล้วเปลือกดีท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน <c oughs> สําหรับตอนที่พระพุทธเจ้าทรงตัดถึงถึงเปลือกนี้ในตอนต้นสมเด็จพระทศพลทรงปรารภ ว่าทุกคนจะต้องมีการละมัดระวังในนิวรณ์สี่คือระวังสคือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พืดผิดในการมด้วยตนเองหรือว่ายินดีเมื่อพวกอื่นเขาทำแล้ว <c oughs> สำหรับจุดนี้ <c oughs> ก็ต้องขออธิบายหน่อยเพราะว่าผู้ฟังมีปฏิปทาไม่เหมือนกันแต่สำหรับผู้ฟังที่มีปฏิปทาตรงไปตรงมาไม่น่าเป็นห่วง ด้วยว่าทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วสําหรับท่านผู้ฟังที่ยังขาดความเข้าใจขาดความมาเข้าใจตามความเป็นจริงเจคิดว่าพระพุทธเจ้าแนะนําให้คนเราปฏิบัติแค่สี่อย่างอย่างอื่นทําได้อย่างข้อวัสุราเมรัยพรพุทธเจ้าไมา่ได้ทรงห้ามตอนนี้ขบันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังโปรดทราบ ว่าท่านพูดกันระหว่างนักสอนศาสนากับนักสอนศาสนารวมความระหว่างศาสดาต่อศาสดาเพียงแค่แนะนำกันเท่านี้ก็เหลือเผือแล้วเกนนั้นสำหรับอนดาท่านพุทตบริษัทผู้รับฟังผู้ปฏิบัติดีถ้าเป็นสมณีน,นต้องทรงศีลสิบแล้วก็มีเสขียวัตอีเจ็ห้า เป็นเครื่องนักระงับจริยาบรรดาพระจะต้องมีสิกขาบท227แล้วก็มีพิสมาจารย์ร่วมด้วยสำหรับญาติโยมพุทธบริษัทในขั้นต้นจะต้องมีสินห้าครบและก็มีกำบทดสิบครบท้วนด้วยสำหรับกำบทดสิบนี้ทั้งพระทั้งเนรก็ต้องปฏิบัติด้วยเหมือกัน ถึงแม้ว่าจะมีศินมากกว่าแต่อย่าลืมวิจริยาที่โลเลว,เลวพระของพระของเองก็มีอยู่มากโ <c oughs> ดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่เคยเห็นแม้แต่กำหนดสิบก็ไม่มีบางทีบางรูปศินห้ายัางไม่มีถ้ามีปฏิปทาอย่างนี้ก็ถือว่าเราเป็นผู้ร่วมกันทำลายพระพุทธศาสนา สำหรับในกำหนดสิบได้กล่าวไว้ว่าข้อหนึ่งเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราวก็ถือว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองไม่ใช่คนอื่นฆ่าไม่ยินดีเมื่อเขาฆ่าแล้วไม่ลักไม่ขโมยของใครด้วยตนเองไม่ใช่บุคคลอื่นลักขโมยหรือโกงไม่ยินดีเมื่อเขาทําแล้วและก็ไม่ทําการเมสมมชาจารย์ดยตนเอง ไม่ยุให้คนอื่นทำไม่ยินดีเมื่อเขาทำแล้วนี่ด้านทางกายนะก็ต้องต่อสินห้าคำมาอีนิดหนึ่งเราจะไม่ดื่มสุราเมรัยด้วยตนเองและไม่ใช่บวกคนอื่นดื่มจะไม่ยินดีเมื่อเขาดื่มแล้วสําหรับด้านวาจามีความสําคัญมากพระได้เจ้าทรงตรัสว่าหนึ่งเราจะไม่พูดปด เราจะไม่พูดคำหยาบจะไม่พูดคําส่อเสียดจะไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาทั้งสีประเภทนี้จำเป็นบรรดาท่านนั้นหลายมีความจำเป็นมากจะต้องระมัดรวังให้มากวาจาที่พูดปดมุทศจะต้องไม่มีสำหรับแก่เหล่าเราพุทธบริษัทและก็ วาจาที่สร้างความสะเทือนใจให้แก่บุคคลอื่นคือ <c> ว <oughs> าจาหยาบคายก็ต้องไม่มีเหมือนกันแล้ววาจาที่ไร้ประโยชน์และวาจาที่ส่อเสียดได้แก่นินทาชาวบ้านหรือว่าทำให้ชาวบ้านแตกเล้ากันโดยการแนะนําแนะนําผิดๆพลาดพลาดจากคติของพุทธศาสนา สดงปรรยกาศตนว่าเป็นสาวกขออองค์สมเด็จพระสัมมาัตพระทาสมเด็จพระสัมามาุทธเตจาอันนี้ต้องระมัดระวังแลวาจาใดที่ไร้ประโยชน์จงอย่าพูดเรื่องวาจานี่มีความสําคัญมากและสําหรับการด้านจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไต,ตรยทรงตรัสว่าจงอย่าเพ่งเลง็งมันโลกเสี้ยวหมดเพื่อพิชชา อภิชาต่ในพระไตรปิฎกท่านแปลดีมากเพราะว่าจงอย่าเพ่งเล็งโลกทั้งสิ้น่นก็นหมายความขึ้นชื่อว่าสมบัติใดที่เป็นของชาวโลกคือสิ่งที่มีชีวิตก,กด็ดีสิ่งที่ไม่มีชีวิตก,ก็ดีแม้แต่ร่างกายของเราที่มันสร้างมาได้ท่าสี่เราไม่สนใจในมันคําว่าไม่สนใจก็หมายความว่าต้องเลี้ยงมันมันหนาวก็ต้องหาผ้าห่มให้มัน ร้อนหอหาของทำความเย็นให้หิวหาหารให้ป่วยไข้ไม่สบายรักษาบำรุงธนุบำรุงตามสมควร <c oughs> แต่ก็ต้องมีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันตายไม่ช้ามันก็พังในเมื่อมันพังแล้วยจะเกาะอะไรต่อไปอีกไม่สนใจมันเลยในกวก็หมายความว่าถ้าป่วยแล้รักษาถ้่ยัาตายก็เชิญ นายจะตายเมื่อไรก็เชิญตายสิยังไงไงก็เกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วแต่ก่อนจะตายเราต้องทำความดีให้ครบถ้วนและริการที่สองไม่พยายามบคือไม่โกรธไม่จองล้างจองผลาญสิ้นกันเลยกันนี่ดังด้านของกำลังใจเราก็ต้องปฏิบัติตามให้คิดว่าคนทุกคนเกิดมาในโลกมีความปรารถนาดีด้วยกันทั้งหมด ที่ก็ทําพลาดพลั้งไปเพราะากรรมที่เป็นอกุศลให้ผลจากนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกอง์คสมเด็จพระทศพลเราพร้อมที่จะให้อภัยกับคนผิดเว้นไว้แต่คนใต้บงังคับบัญชาที่ปฏิบัติผิดระเบียบวินัยนี่อันนี้ต้องลองโทษเพราะถือเป็นระเบียบเส,สียงนอกเหนือระเบียบเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่ทําให้เราห้าภัย แล้วก็บริการในสามหน้าจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตัดว่าทําความเห็นให้ถูกคือสัมมาทิฏฐิเราก็ยอมรับตามความเป็นจริงอย่างสั้นๆง่ายๆรับมาเบื้องตน้น <c oughs> สําหรับท่านพุทธศาสนิกชนนี้เข้าถึงเข้าถึงเปลือกตัวน,นี้นะเอาปัญญาตัวนี้เป็นตัวปัญญาเอาแค่ปัญญาถึงเปลือกกัน หรือว่าปัญญาถึงเปลือกที่ก็มีความรู้สึกว่า 1. การไม่ฆ่าสัตว์ตชีวิตเป็นของดีเราเองต้องมีความเมตตาปราณีซิ่งกันและกันการเมตตาปราณีการรักกันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขนี่ปัญญา 2. การไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแยงทรัพย์สมบัติของเขาเป็นของดี ก็การทำอย่างนั้นเป็นการไปก่ายความเป็นศัตรูเข้าหากัน <c oughs> <c oughs> ถ้าเรามีความสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เรามีอยู่เอาเป็นของดีเป็นปัจจัยให้เกิดความรักสามขึ้นชื่อว่าคนรักเราจะไม่ยุ่งในการทำลายจิตใจเขาเมื่อคนอื่นเรารักคนรักของเราเช่นใดเขาก็รักคนรักของเขาเช่นนั้น ในเมื่อเราหวงแหงคนรักของเราเช่นใดเขาก็หวงแหงคนรักของเขาเช่นนั้นเราก็ไม่ทํายับยั้งพอใจเฉพาะคนรักของเรายังไม่มีคนรักของเราก็ถือสันโดษไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นกําลังใจให้เกิดความรักและก็การดื่มสุราเมลัยเป็นของเลวเสียเงินเปล่าเสียทรัพย์สินเปล่าแล้วก็ไร้ประโยชน์มีแต่โทษคือเกิดความประมาท เกิดโรคนี่ตามความรู้สึกของเราหลังจากนั้นสําหรับวาจาวาจาที่มีความสาคัญเราต้องพูดตามความเป็นจริงแต่ความเป็นจริงนี่บรรดาแทนพุทธบริษัทต,ต้องเลือกเวลาพูดเหมือนกันถ้าไม่ตรงกับเวลาไปเจอเวลาที่ไม่สมควรเข้ามาันอาจจะเกิดโทษได้ฉะนั้นเวลาใด ที่ควรจะพูดเวลาที่ใดไม่ควรจะพูดต้องใช้ปัญญาคือใช้สมาธิิเข้าพิจารณาเสียก่อนแต่ว่ากันเรื่องบารมีก็ต้องว่ากันถึงปัญญาบารมีต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อนระว่าควรไม่ควรเป็นประการใดประการที่สองวาจาใดาเป็นเป็นวาจาที่สร้างความสะเทืเอนใจแก่บ,บคุคคลผู้รับฟังไม่วาจาหยาบที่ความจริงไม่เดียหมายทึงด่าเสมอไป อย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทมีวาจาสำคัญอยู่วาจาหนึ่งลอยมาทางอากาศเสมอว่าเทวดาไม่มีในพระพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนาไม่มีเทวดาไม่เกี่ยวข้องกับเทวดาไม่ยอมรับนับถือเทวดาและก็ยังประนามบุคคลที่บูชาเทวดาว่าเป็นคนเลว อย่างเขายกสารมาพภูมบูชาภูมมมาเทวดาก็ดีอากาศสัตวดวก็ดีอย่างนี้ประนามอย่างหนักวาจาอย่างนี้ระบรรดาท่ามพุทธบริษัทเป็นวาจาที่สามและวาจาที่สองวาจาที่สองก็คือเป็นวาจาหยาบสร้างความสะเทือนใจแก่บุคคลอื่นไม่ถึงขั้นดา่าแต่ว่าประนามกัน และก็เป็นวาจาส,ส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้คนแตกแล้วกันจะทํำให้คนในประเทศไทยทั้งชาติแยกเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งเชื่อเทวดาอีกพวกหนึ่งไม่เชื่อเทวดาความจริงการเชื่อเทวดานี่ก็เชื่อมานานแล้วและการเชื่อว่าเทวดามีก็ไม่มีการไร้ผล พระองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงยืนยันว่าเทวดามีและนอกจากนั้นก็ยังให้หลักวิชาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักความรู้ในวิชาสามและพิญญาหกทางสอเรายการนี้ถ้าปฏิบัติตามนะัะจะรู้จักเทวดาได้ดีและก็รู้จักบุญบารมีของเทวดาที่บำเพ็ญแล้ว ไม่ต้องไปดึงเอาสมเด็จพระประทีปแก้วท่านลงมาหรอกเพราะว่าได้เจ้าท่านยืนยันมานานแต่ว่าทําไมบุคคลในปัจจุบันจึงมีความเข้าใจและพอใจในการพูดอย่างนั้นแล่นก็มีญาติโยมบางคนมาจากจังหวัดประจินบุรีเพราะว่ามารดาของท่านแต่ละวันท่านไหว้ดะ ท่านไหว้ตลอดไหว้น่นบ้างนายไหว้นีบ้างหลายหลายอย่างไหว้เทวดาไหว้ภูมิปฏิเทวดาไหว้อากาศสตเทวดาไหว้ปู่ย่าตายายไหว้พระไหว้เสียนถามว่าการไหว้ของคุณแม่ของคุณนมีผลไหมท่านก็บอกว่าการไหว้ของคุณแม่ของผมมีผลครับทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผลจากการค้า คนดีค้าของอย่างเดียวกันเขาพูดเก่งกว่าเขาติดต่อเก่งกว่าแต่คุณแพทไม่คุณแม่ไม่เคยแพ้เขาเลยอาจจะดีผลเกินไปกว่านั้นท่านหญิงไว้นิระบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายความเชื่อถือของคนถ้าท่านเป็นสาวกอองสมเด็จพระทศพลอย่าทําลายจิตใจกัน และจงเข้าใจว่าคนในโลกนี้มีสี่ประเภทกำลังใจคืออุคติตันยูวิป,ต,ป,ปะะติตันยูนยะปะทะปรมะอุคติตันยูมีปัญญาเต็มมีความฉลาดมากเปลี่ยนปราดมากแนะนำแค่หัวข้อก็เข้าใจวิปติตันยูมีความฉลาดมากแต่ว่าความเชื่อมีปัญญาดีมากแต่ความฉลาดน้อยไปนิด แนะนำวข้อไม่เข้าใจแต่ว่าตอทีบิบก็เข้าใจท่าเนเนยยะประเภทนี้ต้องมีตัวอย่างอย่างถ้าจะไหว้พระต้องมีพระพุทธรูปให้ไหวท้านนิยมปางไหนใครก็ว่าปางไหนชอบปางไหนดีหาปางนั้นให้แต่การไหวเทวดาในความจริงเทวดาพระพุทธเจ้าทรงแนะนําไว้ในม,นมารไม่กรรมฐานที่เรียกกันว่าเทวตานุสติกรรมฐาน ให้นึกถึงความดีของเทวดานึกถึงความดีของเทวดาแล้วก็นำาความดีของเทวดามาประพฤติปฏิบัติ <c oughs> อันดับแรกจริงๆแค่นึกถึงเทวดาก็ใช้ได้เพราะว่าทุกคนยอมรับนะถือว่าเทวดาเป็นผู้ประเสริฐเทวด,วดามีสภาพร่างกายเป็นทิพย์เทวดามีความสุข เทวดามีนุภาพตามความเข้าใจถึงจะไม่จะไม่เป็นอย่างนั้นก็ตามในเมื่อเขาเข้าใจว่าอย่างนั้นต้องปล่อยไปก่อนแต่ความจริงการนึกถึงว่าเทวดาก็าไม่เลวเพราะว่าคนนี้เป็นเทวดาได้ต้องมีคุณธรรมอย่างน้อยสองประการคือมีหิริละอตะลุตตะปะหิริอายแต่ความชั่วพยายามไม่ทำความชั่ว อตัตะปะเกรงกลัวผลของความชั่วในเมื่ออายความชั่วกลัวความชั่วเขาก็มีความดีการนึกถึงคนดีเป็นปัจจัยให้ปฏิบัติตามคนดีอันนี้เป็นจุดหนึ่งฉะนั้นการจะพูดจะคุยกันก็ดูสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปที่ไหนไม่เคยทําลายจิตใจใคร ท่านรู้กําลังใจของคนว่ากําลังใจของคนนี่ไม่เท่ากันอยโย่จะไปสอนแต่วิธรีรมอย่างเดียวนะไม่มีใครได้บรรลุมรรคผลหรอกมันต้องดูกําลังใจของคนว่าเขาดีขนาดไหนเขาจะเกาะอันดับไหนได้เกาะสูงให้สูงเกาะได้ขั้นต่ําให้ต่ําเป็นนั้นว่าเกาะได้อันอัดับไหนให้เกาะอันดับนั้นอย่างน้อยที่สุดก็สามารถจะจุงกันไปได้ อย่างพระองค์เข้าไปสำนักของชาดินชาดินเคาชาไฟองค์สมเด็จพระจอมไตรก็สรงยกย่องว่าการบูชาไฟเป็นของดีนาเข้าไปสำนักก็สุป,ประมาณนบสุป,ประมาณนบไหว้ทิศสมเด็จพระธรรมสามิกก็ม่เด้ทรงตำหนิกลับชมว่าการไหว้ทิศเป็นของดีเมื่อความชอบใจกันเกิดขึ้นก็ทรงแนะนำว่าทิศที่คุณไหวนี่นะ มันเป็นทิศภายนอกถ้าทางที่ดีถ้าไหวทิศภายในจะดีมากอย่างเรื่องชะดิงก็ไม่กันขบูชาไฟเมื่อพระองค์ชมว่าดีเขาก็ชื่นใจแล้วก็ทรงแนะนําต่อไปไฟที่คุณไหวอยู่นี่มันเป็นไฟภายนอกถ้าคุณกําจัดไฟภายในอีกจะดีพิเศษอรบ,บัรดาท่านพุทธบริษัทเราก็มาคุยกันเรื่องของเปลืรื่องของเปลือกมันยังไม่จบ ก็จําเป็นต้องคุยกันว่าตอนเปลือกนี่มีความสําคัญบุคคลจะทรงฌานหรือไม่อยู่ที่เปลือกนี่เท่านั้นอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี